รื่องราวน่าอนาจใจเรื่องหนึ่งก็คือตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.หาดใหญ่ กับตชดที่สี่สามเจ็ดเขาไปตรวจค้นบ้านเป้าหมายบอกบ้านนี้ขายยาเสพติด สิ่งที่บอกน่าอนาจใจคือคนขายเนี่ย คือผัวไปทำงานแต่เมียก็ขายด้วยเนี่ยอยู่ที่บ้านเมียท้องได้สี่เดือนตอนแรกยังตกอกตกใจว่าเขาเข้ามาตรวจค้นอะไรกันแต่สุดท้ายต้องยอมจำนนหลักฐานนะครับ
แต่สองคนนั่นแหละน้องพฤติกรรมเบอร์เราตามที่รับแจ้งมาเรารวมเป็นเบอร์ พี่ก็ว่าไปตามพยานหลักฐาน
ได้ได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ
ฮะ พี่ว่าตามพยานหลักฐานที่พบเรารู้เห็นอยู่พี่อืม อืม เนาะ ไอ้ตรงนี้เป็นความผิดนะน้องนะพี่แจ้งเขาให้ทราบก่อน อ่าฟังแป๊บหนึ่ง
ตอนที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นบ้านเป้าหมายพื้นที่บ้านเกาะหมีหมู่สิบเอ็ดตำบลคลองแหที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นางสาวณัฐนันท์อายุ ยี่สิบแปด ปีคนนี้นอนหลับอยู่ในห้องก็ปลุกขึ้นมาสภาพคืองัวเงียเลย ตอนแรกบอกไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ขายยาไม่ได้เสพยาเพราะตัวเองท้องอยู่สี่เดือนเห็นใจหนูหน่อย พอเขาค้นในห้องเจอยาบ้าหกสิบเม็ดไอซ์อีก หนึ่งจุดหนึ่ง กรัม ร้องไห้โฮออกมายกมือไหว้ตำรวจบอกอย่าจับหนูเลยอย่าจับหนูเลยหนูท้อง สุดท้ายยอมรับว่าขายจริงแถมขายกันแบบเปิดเผยชนิดที่ว่าติดสแกน คิว อาร์ Code กับเลขพร้อมเพย์ไว้หน้าห้อง
อือฮึ
สนใจเอาเลยโอนตามเบอร์นี้ได้เลยถ้าไม่มีเงินสด จากนั้นตามไปจับผัวนายทวีศักดิ์อายุ สามสิบเอ็ด ปีที่รีสอร์ท ตอนแรกไม่ยอมรับแต่พอบอกเมียโดนรวบแล้ว ถึงจนมุมรับสารภาพ สามีภรรยาคู่นี้ทั้งขายทั้งเสพตัวสามีเสพมาเกือบสิบปีเมียเพิ่งมาเสพได้ สองสาม ปีหลัง ท้องก็ยังเสพล่าสุดเพิ่งเสพไปวันก่อน เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดและข้อหาเสพยาเสพติดเดี๋ยวจะขยายผลจับกุมเอเย่นที่ไปรับยามาขายต่อนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ